คุณนั่งอยู่บนโซฟา และแมวก็เห็นคุณ คุณได้ยินมันร้องเหมียว และกระโดดพรวดเดียวก็มาโผล่อยู่ข้างๆคุณแล้วมันเลียมือของคุณ นั่นเพราะมันกำลังชิมสับปะรดที่คุณเพิ่งกินเข้าไป แต่นั้นไม่ใช่แค่เหตุผลเดียวที่แมวเลียคุณ พวกมันอาจกำลังดูแลคุณอยู่ เหมือนที่พวกมันทำกับพวกลูกแมว ซึ่งก็หมายความว่าพวกมันรักคุณด้วย และพวกมันก็อาจจะอยากสร้างอาณาเขตเช่นกัน เมื่อลูกแมวตัวอื่นมาดมรอบๆ พวกมันจะรู้ว่าเจ้านายที่แท้จริงของคุณเป็นใคร ถ้าแมวของคุณเริ่มงับผมของคุณเวลาที่คุณนอนลง นี่คือการพยายามอาบน้ำให้คุณ เหมือนที่พวกมันทำกับตัวเอง เมื่อคุณเล่นกับแมว แล้วมันเริ่มมองคุณด้วยหน้าตาตลกๆ อาจหมายความว่ามันเล่นพอแล้ว แมวจะกัดเวลาที่พวกมันอยากให้อะไรก็ตามนั้นหยุด อย่างเวลาที่คุณตัดเล็บของพวกมัน การกัดช่วยมันรอดพ้นไปได้ ตอนนี้ถ้าวิธีนี้ใช้ได้ พวกมันก็จะรู้ว่าต้องทำอย่างไร ทุกครั้งที่การตัดเล็บเกิดขึ้น หรือถ้าไม่ร้องเหมียว พวกมันอาจงับคุณเพื่อเรียกร้องความสนใจก็ได้ บางทีพวกมันอาจรู้สึกว่าอยากเล่นด้วย แต่ถ้าแมวกัดคุณและไม่ยอมปล่อย พวกมันอาจพยายามบอกกฎบางอย่าง หรือรับมือกับภัยคุกคาม ถ้ามันทำแบบนั้นกับของเล่น บางทีควรจะต้องเอาไปทิ้ง ถ้าคุณไม่ทำอาจทำให้แมวของคุณเกิดความเครียดได้ ก่อนที่แมวจะเปิดโหมดป้องกันตัวเอง หรือรู้สึกหงุดหงิด พวกมันจะทำเสียงเหมียวต่ำๆที่ฟังดูกังวล ให้ความสนใจกับแมวของคุณเป็นพิเศษเวลาได้ยินเสียงนี้ ส่วนเสียงเหมียวต่ำๆแต่อ่อนหวาน แปลว่าพวกมันกำลังทักทายคุณ และดีใจที่คุณกลับมาบ้านแล้ว ตอนนี้คุณกำลังทำมื้อเที่ยง ด้านล่างคือแมวเหมียวของคุณ มันกำลังนั่งและจ้องมองคุณอยู่ข้างๆถาดอาหารของมัน จ้องแบบแทบไม่กระพริบตา แม้ชามจะยังมีอาหารเหลืออยู่ คู่หูตัวน้อยของคุณก็ยังขออาหารเพิ่มอีก หรือบางทีพวกมันก็แค่บอกให้คุณรู้ว่ารักคุณ ให้ความสนใจกับตาของพวกมัน ถ้าเปลือกตาปิดครึ่งหนึ่ง และมันกระพริบตาให้คุณช้าๆ นั่นหมายความว่าพวกมันส่งจูบทางสายตาให้ ซึ่งเป็นสัญญาณว่าพวกมันรักใคร่คุณสุดๆ ถ้าพวกมันพยายามนำอาหารไปฝัง บางทีมันอาจจะไม่ชอบ ดังนั้นคุณต้องไปหาอาหารแมวอย่างอื่น เป็นเรื่องปกติธรรมดาและเป็นสัญชาตญาณที่แมวจะข่วนทุกสิ่ง พวกมันทำเพื่อยืดร่างกาย เช่นเดียวกับการยืดหยุ่นเท้าและกรงเล็บ พวกมันยังจับจองอาณาเขตด้วยการทิ้งร่องรอย และกลิ่นของตัวเองเอาไว้ด้วย และเพราะกรงเล็บของพวกมันมีหลายชั้น การข่วนจะช่วยขจัดชั้นเล็บส่วนนอกออกไป ช่วยให้เล็บคมอยู่เสมอ เฟลมิงเป็นชื่อเรียกอย่างเป็นทางการของสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อแมวมองคุณแล้วอ้าปาก พวกมันจะทำแบบนี้เวลาได้กลิ่นอะไรสักอย่าง และลงเอยด้วยการพบว่ากลิ่นนั้นซับซ้อนเกินไปสำหรับจมูกน้อยๆนั่น ดังนั้นมันจึงใช้เพดานปากเพื่อทำความเข้าใจกลิ่นนั้นให้ดีขึ้น เมื่อคุณนั่งลงและอ่านหนังสือดีๆสักเล่ม แมวของคุณมาหาและมานั่งกับคุณด้วย และนอนบนตักของคุณ คุณก็จะรู้สึกดีเช่นเดียวกับที่พวกมันรู้สึกเหมือนกัน เมื่อถึงตอนนอนสำหรับพวกมันความอบอุ่นสำคัญกว่าความสบาย พวกมันอาจรู้สึกว่าคุณตัวอุ่นมาก ซึ่งยังหมายความว่ามันเชื่อใจคุณมากพอ จนหลับได้อย่างสบายใจ เวลาที่พวกมันอยู่ในสภาพที่อ่อนแอไร้การปกป้อง และเมื่อพวกมันหลับบนตัวคุณ พวกมันก็จะคิดด้วยว่าเราทั้งคู่ผูกมัดกันไว้แล้ว พวกแมวจะใช้อุ้งเท้านวดอกของแม่แมว ตอนที่มันเป็นลูกแมวตัวน้อยๆ ที่ทำเช่นนี้ก็เพื่อกระตุ้นการสร้างน้ำนม และเวลาที่พวกมันทำแบบนั้นกับคุณ หมายความว่าพวกมันสบายใจเวลาอยู่ใกล้ๆคุณ และพวกมันก็อาจคลางเบาๆด้วย เมื่อพวกมันนั่งอยู่บนตักของคุณ บางทีพวกมันอาจใช้หัวโขกใบหน้าของคุณเบาๆ หรือใช้คางถูตัวคุณ นี่เป็นแค่อีกวิธีหนึ่งเพื่อบอกว่าคุณเป็นของพวกมัน และพวกมันรักคุณ แมวบางตัวถึงขนาดน้ำลายไหลขณะคลางอย่างพอใจ ซึ่งเป็นอีกสัญญาณของความรักใคร่ จริงๆนะ แต่จู่ๆพวกมันก็ลุกขึ้น และพุ่งออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ พวกมันอาจเห็นแมลงและเริ่มไล่ตามไป หรือไม่อย่างนั้นก็แค่ต้องการเผาผลาญพลังงานส่วนเกิน ลูกแมวทำแบบนี้บ่อยกว่าแมวที่โตกว่า และก็ไม่จำเป็นต้องกังวลอะไร นี่ก็แค่เพราะมันนอนทั้งวัน โดยไม่ได้ทำอะไรมากนัก ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเป้าหมายสักอย่างก็ไปลุยเลย มาเร็วเจ้าลูกแมวเหมียว โอ้ไม่เอานะอย่าเมินฉันอีกสิ แต่เราก็โทษพวกมันไม่ได้หรอก พฤติกรรมส่วนใหญ่ของพวกมันขึ้นอยู่กับสัญชาตญาณ ตามธรรมชาติ แม่แมวจะใช้เสียงสื่อสาร เฉพาะเวลาที่มีอันตรายอยู่ใกล้ๆ ถ้าไม่มีอะไรต้องห่วง แมวก็จะอยู่เงียบๆ พวกมันไม่ต้องการการสื่อสารเหมือนเรา เสียงจะดึงความสนใจและบอกอารมณ์ สุนัขก็ทำแบบนั้นเช่นกัน อย่างเช่นกระโดดไปรอบๆเวลาที่พวกมันดีใจ แต่แมวดูเหมือนจะเจ้าอารมณ์มากกว่า พวกมันมาหาคุณ แต่ก็แค่เฉพาะเวลาที่อยากมา แล้วก็ยังอยากได้รับความสนใจด้วย พวกมันเมินคุณได้ แต่คุณเมินพวกมันไม่ได้ พวกมันจะเอาตัวเองไปอยู่ในทุกที่ เท่าที่เข้าไปได้ บังคับให้คุณสังเกตเห็นพวกมัน ที่พบได้บ่อยมากๆก็คือไปนอนอยู่บนคีย์บอร์ดของคุณ ขณะที่คุณพยายามทำงานให้เสร็จ หรือไม่ก็ยื่นหัวขึ้นมาระหว่างแขนของคุณ และหนังสือที่คุณอ่านอยู่ พวกมันก็เรียกร้องความสนใจด้วยการมานอนข้างๆคุณ และยืดตัวเช่นกัน บางทีตอนนี้น่าจะได้เวลาเหมาะๆสำหรับการกอดรัดกันแล้ว ถ้าคุณเห็นพวกมันกระดิกหูให้พื้นที่กับพวกมันได้แล้ว นั่นเป็นสัญญาณว่าพวกแมวอาจรู้สึกกระวนกระวายหรือไม่สงบ มนุษย์ไม่ใช่สิ่งเดียวที่อยู่ๆก็หงุดหงิดอาละวาดขึ้นมาได้ แมวก็เป็นเหมือนกัน แต่มีวิธีในแบบของพวกมัน ซึ่งจะแสดงออกด้วยการส่งเสียงไม่หยุด โดยส่วนใหญ่หมายถึงมันไม่มีความสุข ไม่ได้สิ่งที่ต้องการ และอาจเกิดขึ้นได้เมื่อแมวพยายามจะจับแมลงวัน แต่จับไม่ได้ แมวสองตัวของคุณคิดว่าอีกตัวน่าขัน ตัวด้านขวาสะบัดหาง และสะบัดเร็วขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็กระโจนใส่พี่ชายของมัน นี่หมายความว่าพวกมันกำลังจดจ่อและตื่นเต้นเหมือนผู้ล่าที่จ้องมองเหยื่อ เวลาอยู่ที่บ้าน นั่นแปลว่าพวกมันอยากเล่นด้วย เวลามันมาหาคุณพร้อมหางที่ตั้งขึ้น หมายถึงความตื่นเต้น ส่วนใหญ่พวกมันจะไม่เดินแบบนั้น ดังนั้นให้ความสนใจมันหน่อยนะ พวกมันดีใจที่ได้ใช้เวลาร่วมกับคุณ ถ้าหางของพวกมันอยู่ต่ำนั่นอาจแปลว่ากำลังตกใจหรือกลัวอยู่ ทำตัวอ่อนโยนกับพวกมัน และอย่าทำให้พวกมันตกใจเด็ดขาด ถ้าแมวของคุณเคี้ยวอะไรที่ไม่ควรเคี้ยว อย่างเช่นต้นไม้ที่กินไม่ได้หรือพลาสติก และบางครั้งอาจเป็นโลหะ คุณอาจต้องพาพวกมันไปหาสัตวแพทย์นะ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องแย่สำหรับแมวทุกตัว และบางครั้งพวกมันก็แค่อยากรู้อยากเห็น
สล็อตกลั้นลมหายใจได้นานกว่าโลมา ใช่ แปลกแต่จริง มันจะลดอัตราการเต้นของหัวใจให้ช้าลงจนอยู่ใต้ผิวน้ำได้ 40 นาที ซึ่งต่างกับโลมาและวาฬที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมใต้น้ำ เพราะมันหายใจใต้น้ำไม่ได้ ระบบหายใจของมันคล้ายกับเรามากกว่าปลา แต่ทั้งคู่มีปอดไว้หายใจทางอากาศผ่านรูช่องลม เมื่อมันอยู่ใต้ผิวน้ำ มันจะกลั้นหายใจจนกว่าจะขึ้นมาบนบก โลมาอยู่ใต้น้ำได้ 10 นาที วาฬหัวทุยกลั้นหายใจได้นาน 90 นาที ในขณะที่ช้างน้ำทำได้มากที่สุดในฐานะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมใต้น้ำ มันสามารถอยู่ใต้น้ำได้ถึง 2 ชั่วโมง โดยไม่ต้องขึ้นมา มีต่อขนาดเล็ก เล็กกว่าชื่อมันอีก มันเล็กยิ่งกว่าอะมีบา แม้ว่าอะมีบาจะเป็นสัตว์เซลล์เดียว คุณอาจจะเห็นว่าต่อชนิดนี้มีรูปร่างเหมือนแมลงทั่วไป มีปีก สมอง ตา และส่วนอื่นๆ แต่มันเล็กกว่ามาก โดยมันมีขนาดเพียงแค่ 0.008 นิ้ว หรือ 8 ในพันส่วนของ 1 นิ้วเท่านั้นเอง แมลงตัวเต็มวัยที่เล็กที่สุดคือแตนเบียนชื่อประหลาด หรือที่เรียกกันว่า แฟรี่ฟลาย ตัวผู้นั้นไม่มีปีกและตาบอด และมีขนาดเพียงแค่ 0.005 นิ้ว หรือ 5 ในพันส่วนของ 1 นิ้ว มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่สัตว์แต่ละสายพันธุ์มีสีและลายต่างกัน สาเหตุหนึ่งก็คือ เอาไว้ช่วยให้โดดเด่นเวลาที่จับคู่ หรือไม่ก็เอาไว้ขู่นักล่าว่ามันมีพิษ และหวังว่านักล่าจะยอมถอยไป ต่อไปคือเรื่องของนักล่าสายซุ่มอย่างเสือ มันเป็นเรื่องสำคัญมากในการพรางตัวเพื่อออกล่าเหยื่อ เพราะว่าถ้าเหยื่อเห็นมันเข้าก่อนแล้วก็ คืนนั้นก็คงจะไม่มีอาหารเย็น แต่ทำไมเสือถึงมีสีส้มล่ะ สำหรับเรา สีส้มคงจะเป็นสีที่โดดเด่นสะดุดตา เช่น อุปกรณ์อย่างเสื้อนิรภัยหรือโคลนจราจร สำหรับตามนุษย์นั้น สีส้มจะโดดเด่นออกมาจากสภาพแวดล้อม ถ้าเสือกำลังออกล่าคุณ คุณจะเห็นมันได้ง่ายๆเลย แต่มนุษย์เรามีตัวรับสีแบบไตรโครมาติก แม้แสงจากรอบตัวผ่านเข้าไปในตา มันจะกระทบจอประสาทตา และจอประสาทตาจะประมวลแสงนั้นด้วยตัวรับแสง2ชนิด ซึ่งตัวรับแสง2ชนิดนี้คือ แบบแท่งและแบบกรวย แบบแท่งสามารถแยกแยะระหว่างความสว่างกับความมืด ไม่เกี่ยวกับสี ในที่มืด ดวงตาจะใช้งานตัวรับแบบแท่งเป็นหลัก แบบกรวยควบคุมเรื่องการรับรู้สี ซึ่งมนุษย์มีอยู่ 3 ประเภทสำหรับสีเขียว น้ำเงิน และแดง เราถึงเรียกมันว่าไตรโครมาติกไง มนุษย์ส่วนใหญ่จะเห็นสีหลักทั้ง 3 และสีต่างๆที่ผสมออกมา สัตว์ตระกูลลิงก็เห็นคล้ายๆกัน แต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกส่วนใหญ่ เช่น แมว ม้า กวาง และสุนัข กลับมีตัวรับสีแบบไดโครมาติก นั่นหมายความว่าจอประสาทตาของพวกมันมีเฉพาะสีเขียวและสีน้ำเงิน ถ้ามนุษย์เรามีตัวรับสีแค่2สีแบบนี้ พวกเขาจะถูกเรียกว่าตาบอดสี เนื่องจากพวกเขาจะแยกเฉดสีเขียวกับแดงไม่ออก ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้มันก็เหมือนกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบก กวางเป็นเหยื่อของเสือมากกว่ามนุษย์ มันมองเห็นเสือเป็นสีเขียว ไม่ใช่สีส้ม ซึ่งด้วยเหตุนี้ทำให้มันมองหาตัวนักล่าได้ยาก ทำให้มันกลายเป็นมื้ออาหารเย็น ทั้งนี้การวิวัฒนาการยังเลือกใช้สีส้ม เพราะว่ามันสร้างได้ง่ายกว่าด้วย สล็อตเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดเดียวที่มีสีเขียว ซึ่งไม่ใช่สีขนจริง แต่เป็นสีของสาหร่ายที่มาเกาะ และพวกมันยังกลั้นหายใจได้นานถึง 40 นาที น้ำบริเวณขั้วโลกจะมีอยู่ช่วงหนึ่งในรอบปีที่เย็นมากๆ ปกติแล้วก็มีปลาอาศัยอยู่ แต่ในช่วงที่น้ำเย็น ปลาจะว่ายหนีไป แต่ยังมีปลาอยู่กลุ่มหนึ่งที่เป็นปลาท้องถิ่นในมหาสมุทรใต้ ใกล้ๆกับแอนตาร์กติกา อุณหภูมิเฉลี่ยที่นั่นคือ-2 ถึง 4 องศา ซึ่งในทางเทคนิคแล้วมันต่ำกว่าจุดเยือกแข็งอีก แต่เกลือที่ละลายอยู่ในน้ำเค็มทำให้มันไม่แข็งลามไปทั่ว สาเหตุที่ปลาพวกนี้อยู่รอดได้ เป็นเพราะพวกมันมีสิ่งพิเศษที่เรียกว่าไกลโคโปรตีน ซึ่งช่วยให้มันอยู่รอด โดยจะช่วยป้องกันไม่ให้ถูกแช่แข็ง มันคือโปรตีนชนิดหนึ่งที่ป้องกันไม่ให้เลือดแข็งตัว และช่วยให้ไหลเวียนได้ตามปกติ คุณเคยสงสัยไหมว่าแมลงตัวเล็กๆอย่างมดหายใจยังไงบ้างไหม ลองหายใจทางปากและจมูก และห้ามขยับอกและกระบังลมดูสิ กระบังลมเป็นโครงกล้ามเนื้อที่แยกอกจากช่องท้องในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ทำให้หายใจได้ยาวขึ้น ถ้าคุณทำแบบนี้ คุณจะไม่สามารถกลั้นหายใจได้ เพราะออกซิเจนจะเข้าสู่ปอดได้อยู่ อย่างน้อยก็มากพอให้ร่างกายใช้ประโยชน์ได้ แต่โดยทั่วไปแล้ว เวลาที่คุณหายใจ กระบังลมจะสูบอากาศเข้าและออกจากร่างกาย ถ้าจะหายใจโดยไม่ต้องมีกระบังลม คุณจะต้องมีช่องคอมากกว่าหนึ่ง และต้องตัวเล็กกว่านี้ มดมีช่องอยู่ข้างๆลำตัวขนาด 9-10 คู่ ซึ่งเรียกว่ารูหายใจ ซึ่งทุกรูเชื่อมต่อกับท่อที่มีหลายสาขา มันคือระบบที่คล้ายกับปอดมนุษย์ เลือดของมดไม่ได้นำออกซิเจนจากท่อเหล่านั้นไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย แต่มันเป็นตัวเผยแพร่เองเลย ที่ปลายสุดของสาขาพวกนี้เชื่อมต่อกับเยื่อหุ้มเซลล์ของพวกมัน ซึ่งจะพบได้ในสัตว์ขนาดเล็กเท่านั้น เมื่อร่างกายใหญ่กว่า 2 เซนติเมตร ท่อพวกนี้จะยาวเกินไป ทำให้กระจายอากาศได้ช้าลง มีสิงโต ช้าง และหมี สามสิ่งมีชีวิตที่สวยงามแต่น่าเกรงขามที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย แต่อะไรคือสิ่งที่สัตว์เหล่านี้กลัวกันนะ ถ้าจะมีอะไรอย่างนั้นแล้วก็ คุณอาจจะต้องแปลกใจ มาดูกันเลย เรามาเริ่มกันที่เจ้าป่าที่เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกอย่างสิงโต แล้วเดี๋ยวเราจะพูดถึงช้าง แต่จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้ดี แต่ไม่มีใครพูดถึงมัน คุณเคยได้ยินคนพูดกันไหม ว่าสิงโตบางตัวกลัวสสารชนิดหนึ่งที่สำคัญที่สุดกับมนุษย์ คำใบ้คือ สิ่งนี้ครอบคลุม 70% ของพื้นผิวโลก แต่มันเป็นเรื่องจริงไหมนะ สิงโตที่แสนดุร้ายกลัวน้ำจริงหรอ จริงๆแล้วเป็นเพียงเรื่องเล่าเท่านั้น สิงโตนั้นสนุกกับการแช่น้ำเพราะช่วยให้พวกมันคลายร้อนได้ เรื่องนี้ดูสมเหตุสมผล หากคุณนึกถึงสภาพอากาศที่สิงโตต้องเผชิญ อุณหภูมิในสภาพแวดล้อมแบบทุ่งหญ้าสะวันนานั้นมีตั้งแต่ 20 องศาเซลเซียสถึง 30 องศาเซลเซียส คุณคงจะรู้ดีว่ามนุษย์อย่างเราไปเที่ยวทะเลทุกครั้งที่อากาศร้อนขนาดนี้ พวกสิงโตเองก็เหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าโดยทั่วไปแล้ว สิงโตมีน้ำหนักประมาณ 127-190 กิโลกรัม ยังไม่รวมถึงขนหนาๆที่ปกคลุมอยู่อีก สิ่งที่น่าขันเกี่ยวกับตำนานสิงโตกลัวน้ำก็คือ ที่จริงแล้ว สิงโตเป็นนักว่ายน้ำที่เยี่ยมยอด เช่นเดียวกับสัตว์ตระกูลเดียวกันชนิดอื่นๆที่มาจากสภาพอากาศที่อบอุ่น เช่น เสือโคร่ง เสือดาว เสือจากัว และแมวป่า จริงๆ แล้วสัตว์ในตระกูลแมวที่อยู่ในสภาพอากาศหนาวเย็นต่างหากที่พยายามจะหนีน้ำ ยกตัวอย่างเช่น บ๊อบแคท ลิงซ์ และเสือดาวหิมะ สัตว์เหล่านี้อาศัยอยู่ในที่ที่หนาวเย็น อย่างไบโอทุนดาอัลไพน์ ซึ่งเป็นพื้นที่ภูเขาหิน โดยเฉลี่ยแล้ว อุณหภูมิที่นั่นต่ำถึง 1 องศาเซลเซียส เช่นเคย เรื่องนี้ก็สมเหตุสมผลหากสัตว์ตระกูลแมวที่อาศัยอยู่ในอากาศหนาวเหล่านี้จะไม่ชอบน้ำ การที่ขนของสัตว์เหล่านี้เปียกจะทำให้พวกมันอบอุ่นร่างกายได้น้อยลง จริงๆ แล้วคุณไม่ต้องมองไปไกลเพื่อหาว่าตำนานสิงโตกลัวน้ำนี้มาจากไหนเลย อันที่จริง มันก็มีโอกาสที่พวกคุณบางคนที่ดูวิดีโอนี้จะมีเจ้าคำอธิบายที่ว่านี้อยู่ใกล้ๆจอคอมพิวเตอร์ของคุณตอนนี้ ซึ่งกำลังกระโดดไปมาและก่อกวนคุณอยู่ ใช่แล้วเราอาจคิดและสรุปเอาเอง ว่าพฤติกรรมบางอย่างของแมวที่เราเลี้ยงนั้น จะเหมือนพฤติกรรมของสิงโตนั่นเอง แม้ว่าแมวบ้านจะมีความเชื่อมโยงกับสัตว์ตระกูลแมวที่พูดถึงอยู่ก่อนหน้านี้ แต่ความจริงแล้ว แมวบ้านไม่ได้สืบเชื้อสายมาจากพวกมันโดยตรง แมวบ้านนั้นวิวัฒนาการมาเป็นเวลาหลายล้านปีจากบรรพบุรุษสัตว์ป่าเพียงตัวเดียวที่ยังคงอยู่ในป่ามาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งก็คือแมวป่าแถบตะวันออก เนื่องจากน้ำในตะวันออกกลางมีไม่มากนัก แมวเหล่านี้จึงไม่ได้สัมผัสกับน้ำเท่าไหร่นัก เช่นเดียวกับลูกหลานของพวกมัน แมวบ้านมองน้ำเป็นเพียงแหล่งอาหารเท่านั้น อย่างที่คุณเห็นในแมวที่คุณเลี้ยง พวกมันแทบจะไม่อาบน้ำว่ายน้ำหรือทำอะไรกับน้ำเลย และพวกมันก็โชคดีที่ไม่จำเป็นจะต้องอาบด้วยซ้ำ แมวบ้านเหล่านี้ใช้ลิ้นทำความสะอาดตัวเอง นั่นก็เพราะว่าลิ้นของพวกมันมีปุ่มรูปตะขอเล็กๆ ซึ่งช่วยในการเสริมสวยและรักษาขนให้สะอาด มีกลิ่นหอม และทำให้โดยรวมแล้ว พวกมันมีสุขอนามัยที่ดี โดยทั่วไปแล้ว แมวเป็นสัตว์ที่มีบุคลิกเฉพาะตัว และตอนนี้คุณอาจจะนึกเถียงอยู่ในใจว่า จริงๆ แล้วแมวของคุณชอบน้ำ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นไปได้แน่นอน แมวบางตัวถึงกับชอบเล่นกับน้ำ เช่น หยดน้ำจากก๊อก หรือฟองสบู่ในอ่าง เป็นที่รู้กันดีว่ามีแมวบ้านบางสายพันธุ์ที่ชอบใช้ชีวิตในน้ำมากกว่าแมวชนิดอื่นๆ ตัวอย่างเช่น แมวพันธุ์เทอร์คิชแวนซึ่งเป็นที่รู้จักกันอีกชื่อว่าแมวนักว่ายน้ำ เชื่อกันว่าแมวสายพันธุ์นี้พัฒนาสายสัมพันธ์กับน้ำด้วยการว่ายน้ำในทะเลสาบแวนประเทศตุรกีเพื่อทำให้ตัวของพวกมันเย็นลง ทะเลสาบแห่งนี้เป็นพื้นที่ที่ทำให้เกิดวิวัฒนาการในสัตว์หลายๆสายพันธุ์ มาพูดถึงปัญหาที่แมวไม่มีวันต้องเจอกันบ้าง คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับมูโซโฟเบีย หรือที่เรียกว่าซูริโฟเบียไหม ทั้งสองคำนี้เป็นชื่อเรียกของอาการกลัวหนู คนทั่วไปเชื่อว่าสัตว์ชนิดหนึ่งที่เป็นโรคกลัวหนูคือช้างที่แสนสง่างาม ใช่แล้วล่ะ สัตว์ตัวเดียวกันกับสัตว์ที่มีความสูงประมาณ 3 เมตร และหนักประมาณ 4,080 กิโลกรัมขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ มีการสันนิษฐานว่า ช้างกลัวสิ่งมีชีวิตที่มีความยาวเพียง 10 เซนติเมตร และมีน้ำหนักน้อยกว่า 0.5 กิโลกรัม แต่ทำไมถึงมีความเชื่อนี้เกิดขึ้นกันล่ะ ต้นตอของข่าวลือนี้ มาจากช้างอาจจะหวาดระแวงว่าหนูจะไต่เข้าไปในงวงของมัน และถ้าหากหนูไต่เข้าไปในงวงช้างได้ ก็อาจจะทำให้งวงช้างเกิดการระคายเคืองและอุดตัน แต่เอาจริงๆผมก็ไม่อยากจะเป็นคนที่มาหักล้างความเชื่อนี้หรอกนะ แต่ดูเหมือนว่าความเชื่อนี้ก็เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าเช่นกัน นักวิจัยอ้างว่าไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าช้างกลัวหนู สิ่งที่นักวิจัยยอมรับคือ บางครั้งช้างอาจจะตกใจ เมื่อเห็นเจ้าสัตว์ฟันแท้ตัวเล็กๆ ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน ซึ่งเอาจริงๆก็เหมือนกับพวกเรานั่นแหละ ทำไมสุนัขถึงชอบคาบกิ่งไม้สุดๆเลยล่ะ อย่างแรกมันเป็นเรื่องธรรมชาติของพวกมัน พื้นฐานแล้วเป็นสัญชาตญาณในการดึงสิ่งต่างๆ เวลาที่พวกมันออกล่า แต่นี่อาจจะเป็นเพราะพวกมันอยากจะเล่นกับคุณแล้วคุณก็ดันลืมลูกบอลไว้ที่บ้านน่ะสิ หากมันคาบกิ่งไม้มาไว้ที่เท้าของคุณ แล้วเริ่มมองมาที่คุณ นั่นแหละสัญญาณที่มันอยากเล่นด้วยล่ะ สุนัขชอบกลิ่นและเนื้อสัมผัสของแท่งไม้ ดังนั้นพวกมันจึงชอบแทะมัน สิ่งนี้ยังช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรงแถมบรรเทาอาการปวดได้ เมื่อกลับมาจากเดินเล่น สุนัขของคุณอาจนอนลงหลังจากนั้นสักพักก็เริ่มเลียอุ้งเท้าตัวเอง นี่ถือเป็นเรื่องปกติ เพราะถึงแม้พวกมันจะไม่ได้ดูแลตัวเองบ่อยเหมือนแมว แต่สุนัขก็ยังคงพยายามทำให้ตัวเองสะอาดโดยเฉพาะอุ้งเท้าของมัน แต่ถ้าพวกมันทำบ่อยกว่าปกติ คุณไม่ควรมองข้าม นี่อาจจะหมายความว่าพวกมันได้รับบาดเจ็บที่อุ้งเท้า หรืออาจจะมีบางอย่างติดอยู่ที่นั่น ซึ่งพวกมันไม่สามารถกำจัดออกได้ ดังนั้นอย่าลืมตรวจดูอุ้งเท้าที่มันเลียอย่างละเอียด เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรผิดปกติ หากคุณไม่แน่ใจ ให้ลองพาไปหาสัตวแพทย์ดู สุนัขของคุณสะบัดของเล่นด้วยความหลงใหลอย่างบ้าคลั่งเวลาเล่นใช่ไหม นี่คือสิ่งที่พวกมันได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ซึ่งก็คือหมาป่าและสัญชาตญาณการล่าของพวกมัน ไม่ต้องกังวลไป นี่ไม่ได้หมายความว่าสุนัขของคุณก้าวร้าว มันแค่กำลังสนุกอยู่ สุนัขเองก็มีอาการซูมมี่เหมือนแมว ซึ่งมันคือพลังงานที่ระเบิดออกมาทำให้พวกมันวิ่งไปรอบๆบ้านอย่างบ้าคลั่ง แต่สุนัขแตกต่างจากแมวเล็กน้อยเนื่องจากพวกมันทำไปเพราะมีความสุขด้วย สุนัขจำนวนมากไม่ชอบการอาบน้ำ นี่ทำให้พวกมันรู้สึกประหม่าและกังวล เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วพวกมันบางตัวจะวิ่งไปทั่วประหนึ่งอินดี้คาร์ที่ทำเช่นนี้เพราะเป็นการช่วยพวกมันสลัดน้ำออกและเผาผลาญพลังงานความเครียดที่ถูกกักไว้ การได้ยินเสียงไซเรนมักทำให้สุนัขของคุณหอน ตรงข้ามกับความคิดทั่วไป พวกมันไม่ได้หอนเพราะไม่ชอบเสียงหรือทำให้พวกมันเจ็บหูเท่านั้น แต่ยังเป็นการกระตุ้นสัญชาตญาณในการหอน เพราะพวกมันคิดว่าเสียงไซเรนเป็นสุนัขอีกตัวที่กำลังหอนอยู่ อีกทั้งเหตุการณ์นี้ยังเกิดขึ้นได้ เมื่อมีคนเล่นเปียโนหรือเป่าฟลุตอยู่ใกล้ๆพวกมัน และมีอีกหลายอย่างที่ทำให้เกิดเสียงหอนได้ ใช่เลย ไรลี่ สุนัขของผมชอบหอนตอนที่ผมเป่าทรัมเป็ตล่ะ สุนัขบางตัวมีสัญชาตญาณในการกินหญ้า บางตัวอาจชอบรสชาติของมัน แต่มีแนวโน้มที่พวกมันจะกินหญ้า เพราะช่วยในการล้างสิ่งไม่ดีอย่างปรสิตออกจากร่างกายของพวกมันมากกว่า วิธีนี้ได้ผลเพราะหญ้ามีไฟเบอร์สูง แต่หากคุณเป็นเจ้าของก็ควรหักห้ามสุนัขไว้บ้าง เพราะหญ้าทำให้เกิดปัญหาการย่อยอาหารได้ด้วย เมื่อสุนัขของคุณนั่งบนเท้าของคุณ พวกมันกำลังทำให้สุนัขตัวอื่นรู้ว่าคุณเป็นของพวกมัน พวกมันกำลังทำเครื่องหมายอาณาเขตของตนและแสดงความรักไปด้วย สุนัขทักทายกันด้วยการดมก้นของกันและกัน พวกมันทำเช่นนี้เพราะประสาทดมกลิ่นที่เหลือเชื่อทำให้พวกมันเรียนรู้ได้มากมายเกี่ยวกับเพื่อนใหม่นี้ สุนัขบางตัวยังสามารถระบุได้ด้วยว่าสุนัขอีกตัวมีอารมณ์ผิดปกติไปหรือเปล่า การที่สุนัขหาวสามารถมีความหมายว่าง่วงนอน เช่นเดียวกับที่มนุษย์เป็น แต่มันก็มีความหมายอื่นด้วยนะ หากสุนัขหาวขณะที่คุณกำลังฝึกมันอยู่ นั่นอาจหมายความว่ามันกำลังเหนื่อยใจอยู่ การหาวครั้งใหญ่อาจจะเป็นวิธีที่ทำให้พวกมันได้พักสมอง และถึงขนาดอาจจะหมายความว่าพวกมันเบื่อกับสิ่งที่กำลังทำและต้องการหยุดทำ ไม่เพียงแค่นั้น นี่ยังเป็นสัญญาณว่าพวกมันกำลังเครียดและประหม่า อย่างเช่น ตอนที่พวกมันพบเห็นสัตวแพทย์และแสดงออกว่าไม่อยากอยู่ที่นั่นอย่างชัดเจน ในทางกลับกัน นี่อาจหมายความว่าพวกมันกระตือรือร้นเหมือนตอนที่หาวก่อนออกไปเดินเล่น นั่นเป็นสิ่งที่ดีนะ การนอนหงายหลังกลิ้งไปมาเพื่อขอให้ลูบท้องให้เป็นสิ่งที่สุนัขจำนวนมากทำ นี่ทำให้พวกมันรู้สึกดีที่ได้ถูขน และยังเป็นสัญญาณว่าพวกมันเชื่อใจคุณด้วย คุณเคยสังเกตไหมว่าขาเล็กๆของสุนัขกระดิกตอนที่คุณเกาท้องให้ นี้เรียกว่าการตอบสนองต่อการกระตุ้น ซึ่งสุนัขไม่สามารถควบคุมมันได้ คุณกำลังกระตุ้นเส้นประสาทใต้ผิวหนังของมันตอนที่เกาท้อง ซึ่งเป็นเส้นประสาทเดียวกับที่สุนัขพยายามกำจัดสิ่งที่ทำให้ระคายเคือง เช่น แมลงที่ติดอยู่ที่ขนของพวกมัน อีกหนึ่งสัญญาณความรักที่สุนัขมีต่อคุณคือการเลีย เพราะแม่ของพวกมันเคยทำความสะอาดและสร้างความผูกพันด้วยการเลียตอนที่พวกมันยังเป็นลูกสุนัขอยู่ นี่ยังเป็นวิธีที่ดีในการเรียกร้องความสนใจด้วย เมื่อคุณอยู่บนโซฟาและง่วนอยู่กับการดูโทรทัศน์ และเมื่อพวกมันเลียหน้าของคุณ มีแนวโน้มว่าพวกมันต้องการอาหาร หรือเพียงแค่ต้องการลิ้มรสมีทโลฟที่คุณกินเหลือไว้ตอนมื้อกลางวัน การกระดิกหางมีความหมายที่แตกต่างกันไปสำหรับสุนัข งานวิจัยบางชิ้นอ้างว่า ถ้าหางของสุนัขกระดิกไปทางขวามากกว่า แสดงว่าพวกมันกำลังแสดงอารมณ์ที่มีความสุข ในขณะที่การกระดิกไปทางซ้ายอาจหมายถึงความรู้สึกในแง่ลบมากกว่า หางของพวกมันเป็นประตูให้เราเข้าใจพวกมันได้ดีขึ้น สุนัขที่กำลังกลัวมักเอาหางลง และสุนัขที่ตื่นตัวหรือตื่นเต้นจะชูหางไว้สูงกว่าปกติมาก หากพวกมันอยากรู้อยากเห็น หางจะตั้งตรง และสุดท้ายนี้ หางที่ตั้งตรงนิ่งๆ หมายความว่า คุณควรระวังการรุกรานของพวกมัน คุณอาจรู้สึกเศร้าหากได้ยินสุนัขร้องไห้หรือคราง แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าจะเหมือนมนุษย์เสมอไป สุนัขใช้เสียงร้องเหล่านี้เป็นรูปแบบการสื่อสารที่พวกมันเรียนรู้ในขณะที่ยังเป็นลูกสุนัขอยู่ ลูกสุนัขร้องครางเพื่อสื่อสารกับแม่ ดังนั้นเมื่อพวกมันโตขึ้นจึงใช้การทำแบบนี้สื่อสารกับเราด้วย เสียงร้องเหล่านี้อาจหมายถึงหลายสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นตอนที่สุนัขกำลังตื่นเต้น ตอนที่สุนัขต้องการความสนใจจากคุณ หรือแม้กระทั่งตอนที่ได้รับบาดเจ็บ มันไม่มีคำอธิบายที่ดีสำหรับเสียงครางหยิงๆในแต่ละครั้ง แต่คุณอาจกำลังกระตุ้นให้สุนัขของคุณส่งเสียงร้องครางออกมาด้วยเช่นกัน หากคุณพาสุนัขออกไปเดินเล่นทุกครั้งที่พวกมันร้อง มันจะเรียนรู้การส่งเสียงนี้ทำให้มันได้ในสิ่งที่ต้องการ ดังนั้นจึงเป็นพฤติกรรมที่ต้องเรียนรู้เช่นกัน อย่าง